โอ้โห เรียกได้ว่าโพสต์นี้มีสะดุ้งสำหรับบอสโจนะครับได้โพสต์ถึงใครก็ไม่รู้นะครับแต่คิดว่าสะดุ้งแน่นอน ซึ่งบอสโจนะครับก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งระบุว่าอคติกับคนอื่นเพียงแค่ตัวเองเป็นประสาทอ้าวทำเอาบรรดาแฟนคลับนะครับสงสัยกันเลยทีเดียวคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวว่าบอสหมายถึงไผซึ่งคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้คอมเมนต์ว่าแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มากมายเลยเพราะว่าอยากรู้นะครับว่าบอสหมายถึงผู้ใดซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้คอมเมนต์ว่ามันอยู่ขอนแก่นแมนบอที่ประสาทถ้านั่นก็ให้มันไปรับยาอยู่หลังเทคนิคถ้าบ่รับยากลับไปเล่นอยู่ข้างๆสนามบอลหลังเทคนิคโลดนะครับเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์นะครับดุเดือดกันเลยทีเดียวอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าส่งตรงไปศรีธัญญาด่วนอันตรายต่อคนที่อยู่ใกล้ก่อนจะเกิดเหตุร้ายลงข่าวหน้าหนึ่งเตือนภัยอยู่ห่างๆไว้ดีที่สุดเรียกได้ว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะครับเดือดจริงๆแล้วก็ผสมความเฮฮาเรียกได้ว่าเป็นอรรถรสจริงๆนะครับสำหรับโพสต์นี้ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่มีดราม่าแล้วก็มีพวกอวตารหรือว่าพวกคนต่างๆนะครับที่มาก่อกวนซึ่งเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับถ้ามันสุดๆจริงๆก็อยากให้บอสโจใช้กฎหมายนะครับในการที่สั่งสอนเรียกว่าสั่งสอนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำนะครับก็จะมีเคสต่างๆเข้ามาเรื่อยๆเพราะเขาไม่ได้เกรงกลัวนะครับเราต้องเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องดราม่านะครับพอหอมปากหอมคอกันเลยแล้วกันต่อมานะครับเรามาโฟกัสที่ศิลปินกันดีกว่านะครับเร็วๆนี้นะครับมีแน่นอนนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามิถุนายนก็พ่อโจก็ได้ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับว่าให้สามารถเข้ากลุ่มได้แล้วตอนนี้นะครับเพียงราคาสามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเมาเมาห้าวันเลยนะครับวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามิถุนายนวันนั้นนะครับก็จะเจอกับน้องโซเฟียอย่างแน่นอนนะครับและเชื่อว่า เอฟ ซี สาวน้อยนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับการแสดงในครั้งนี้เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกับน้องโซเฟียนะครับปะทะกันแน่นอนนะไม่ได้ปะทะทางด้านความรุนแรงนะครับปะทะก่อนลำนะครับเพิ่นว่าจังสั้นซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นไอดอลนะครับของน้องโซเฟียเลยทีเดียวนะและน้องก็บอกอีกนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับอยากแบบว่าทำงานแล้วก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนพี่อุ๋งอิ๋งยังไงนะครับพวกเราก็เป็นกำลังใจนะครับให้น้องๆนะครับได้คัดสรรผลงานดีๆนะครับให้พวกเขาได้รับชมและก็ความเพลิดเพลินสุดท้ายแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและกด Subscribe ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ